ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายสาวนะครับ มีควายสาวท้องสองนะครับเด้อนะครับ ท้องสองนะครับ คือแยกลูกไปแล้วครับผมนะครับ สถานะของเขาตอนนี้นะครับ มาลูกหลานมา เอามาเบิ่ง สถานะของเขาตอนนี้ก็คือผสมเบิ้มพันล้านไว้ครับผมนะครับ สอดเบิ้มพันล้านไว้นะครับ เบิ่งท่าทางก็ยังสิคือแล้วล่ะครับผมนะครับ นี่แหละครับ มื้อผสมมื้อหยังก็อยู่ในนี่เบิดครับผมนะครับ ผสมวันที่ 8 มีนา 65 ครับผมนะครับ 8 มีนา 65 นะครับ เพิ่งจะผสมไปอาทิตย์สองอาทิตย์บ่หัวหน้า ความสูงนะครับ เอาลูกหลาน เอามาเอา ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้ได้ 137 ครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวประกันต่ำๆไว้ที่ 136 พอครับผมนะครับ 36 พอ โอ้ย เป็นควายหน้าขาวตากดีครับผมนะครับ ตาแต้มนี่เหลียวเห็นแตะไกลนะครับ โดยเฉพาะถุงเท้าขาวกับตาแต้มเด่นชัดครับผมนะครับ เด่นชัดนะครับ เด้อครับ ผู้ใดหาควายเกรดนี่ราคานี่ครับผมนะครับ ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดในราคานี้อาจสิบ่เหลือนะครับ ควายดีๆจังซี่นะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดราคาต่ำแสนนะครับ ผู้ใดหาควายราคานี่เกรดนี่นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับ โอ้ ลำตัวยาวครับผมนะครับ ลำตัวยาวนะครับ ช่วงดีนะครับ หางลึกครับผมนะครับ ช่วงดีหางลึก เดี๋ยววิทย์ภูเขียวให้เบิ่งหางครับผมนะครับ โอ้ยนะครับ หางครับผม หางลึกครับผมนะครับ ช่วงดีหางลึก เดี๋ยวเบิ่งท้ายเบิ่งหยังครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหยัง ประเภทหางนี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ ประเภทหางบ่ต้องห่วงนะครับ โอ้ย ควายลำตัวดีช่วงดีครับผมนะครับ นะครับ วิทย์ภูเขียวว่ามาพอสมควรแล้วนะครับ ควายเขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ วิทย์ภูเขียวลืมแจ้งครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคานะครับ 100,000 นะครับ โอ้ วิทย์ภูเขียวว่าผิดครับผมนะครับ เปิดบ่พอแสนครับผมนะครับ เปิดราคา 80,000 นะครับ 88,000 บาทครับผมนะครับ 88,000 บาท สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ 0949727595 ครับผมนะครับ เร็วๆนะครับเด้อนะครับ ควายเกรดนี่ราคานี่นะครับ หายากแล้วครับผมนะครับ ควายเกรดนี่ราคานี่หายากแล้วครับผมนะครับ หายากแล้วเกรดนี่ราคานี่นะครับ ติดท้องเบิ้มพันล้านมานี่บ่ต้องห่วงครับผมนะครับ เบิ่งท่าทางก็ยังติดๆแล้วล่ะครับผม เอาปล่อยลงเลยพี่ ปล่อยเลย เออ บ่มีตำหนิเรื่องหางเรื่องหยังครับนะครับ เล็บดี หางดี หางลึกดีครับผม พัวดี ประเภทตาแต้มนี่เหลียวมาแต่ไกลก็เห็นครับผม หน้าหวานหน้าคมดีเนาะ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิบอกเบอร์อีกเทื่อนึงครับผมนะครับ 0949727595 ครับผมนะครับ ควายเกรดนี่ราคานี่เร็วๆ เด้อนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
โอ้ย จะพูดมา นี่ละนะ สองตัว